สอง โอ้ยเหี้ยวายมาอีกแล้วไม่เป็นไรครับ <laughs> ไอ้เชี่ยจะเอาปิดปิดแม่งให้วายกูมา โอ้วายมาอีกแล้วโอ้รอบนี้ไม่จ่ายแล้วทุกคน ไอ้เชี่ยมาหน้าคุณสามสิบเหรอ
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับ ลัคกี้ รีเทิร์น อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาเล่นเกมเดิมนะทุกคน Garuda Gems นะครับ ก็ เกมดีๆเนี่ยผมมักจะกลับมาซ้ำนะทุกคน เกมดีอย่างนี้เราจะปล่อยพลาดได้ไงครับ จริงไหมทุกคน โอ้ยเฮียแต่เป็นคนดังเลยทุกคน ผมบอกเสียงเกมก่อนครับ โอเคครับ วันนี้ผมเอาทุนเข้ามาสามร้อยสิบเก้าบาทนะทุกคน มาลองเล่นไม่ใช่ทุนน้อยดูบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวทุนเยอะเมื่อไหร่เดี๋ยวจะลองเล่นนะเล่นหนักๆดูนะทุกคน วันนี้เรา bet น้อยไปก่อนนะครับ รอให้ผมแบบถูกใจหนักกว่านี้ก่อนนะผมจะปรับ bet หนักๆเลยนะ ก็ทุนสามร้อยเนี่ยเรา bet สักห้ากำลังดีนะทุกคน ไปครับ เกมนี้ผมมองว่ามันดีนะทุกคน โอ้โหเฮียมาถึงเข้าห้าสิบบาท แต่ว่า free game เนี่ยมันดีดีกว่าครับ ดีกว่าแตกนอกนะทุกคน ไม่มา ดูดิ ไอ้เชี่ยตัวแพงมาจ่าย ไอ้เชี่ยจ่ายอย่างโหดทุกคน ทุกคนสัญลักษณ์แม่งจ่ายอย่างโหดเลย คูณหนึ่งมันจ่ายสามร้อยทุกคนที่เราโหดปะล่ะ คือเกมนี้มันไม่ค่อยเน้น combo นะทุกคน มันเน้นตัวคูณนะครับ เพราะทุกตัวเนี่ยมันแพงของมันอยู่แล้วนะ โอ้โหจะแป๊บเดียวโหพันหนึ่งแล้วทุกคนโคตรโหด สวยมาก สวยดูดิ ไอ้แค่เข้ารัวๆเลย เกมดีมากทุกคนไปลองเล่นดูนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะทุกคน อะไรวะ ทำไมคลิปมันดูกระตุกวะ ชิบหายทุกคน ถ้าคุณภาพคลิปไม่ดีขออภัยด้วยนะครับ ไอ้ที่ดูดิแม่งคูณอย่างโหดทุกคน ไหลนอกอ่ะ สี่ร้อยเจ็ดบาททุกคนไหลนอก ไอ้เชี่ย วันนี้โคตรมา มาไวด้วยประเด็นอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะจัดทุนหนักต่อเลยนะครับทุกคน ถ้าทรงมันมาดีขนาดนั้นเดี๋ยวผมจะจัดทุนหนักเลยนะครับ โอเคครับทุกคน ผมปรับ bet เลยก็เลยดีกว่านะครับ ตามสไตล์ลัคกี้นะครับทุกคน เพราะว่าทุนเราเพิ่มขึ้นเนี่ย เราจะ bet แพงขึ้นนะครับค่าสินหมดครับทุกคนสามสิบบาท อืมว้าวเลยเว้ย เลขสิบเลขเก้าครับ ดูดิ ตัวตัวเลขโง่ๆนะทุกคนมันจ่ายแพงมาก คือบางทีอ่ะเกมอื่นอ่ะตัวแพงเหมือนกันนะครับแต่ว่าจ่ายจ่ายไม่แพงนะทุกคนมันต้อง มันเน้นตัวคูณนะครับแต่ว่าเกมเนี้ยตัวคูณมันหนึ่งนะ คือมันเริ่มที่หนึ่งเท่ากันนะทุกคนแต่มันจ่ายแพงกว่าคุณดูดิ เห็นแล้วก็ว่าไอ้เชี่ย จ่ายอย่างโหด เฮ้ยเลยเชี่ยเลยโอ้โห เกมตั้งเลย ได้ครับ สวยเพื่อน โอ้โห โอเคครับทุกคนเริ่มว่าวแล้วนะเดี๋ยวผมจะเปิดเทอร์โบครับ เข้าไปเกมให้เดี๋ยวเพื่อน โอ้โห เมานี้ไม่เข้า free game นะทุกคนรอบที่แล้วเข้า free game ไปนะแตกหนักมาก ก็ feature เกมนี้ก็คือเราต้องเก็บไว้ได้สามตัวนะครับตัวคูณถึงจะขยับไป ขั้นถัดไปนะครับ โอเคสวยเพื่อน โอเคเข้า free game แล้วครับทุกคน เจ็ดหมื่นนะครับตัวคูณเพิ่มทีละสามนะแต่ว่า แต่ว่าตัวคูณมันจะไม่ลดนะครับ เขาได้แต่งในวะ แต่งไหนวะ ไม่เป็นไรครับจ่ายแพงอยู่ โอเคมีอีกหกช่องอีกเจ็ดช่องให้ลง โอ้โหโอเคไม่เป็นไรได้วายมาจ่าย จะได้ช่องเพิ่มได้ช่องเพิ่มได้ช่องเพิ่ม โอ้โหไอ้เหี้ยวายมาอีกแล้วโอเคไม่เป็นไร ลงมาทีเพื่อนรออยู่ เฮ้ย โอเคโอเคเข้ามาคูณหกดูดิดูดิไอ้เชี่ยพันสามคูณหกก็ไหร่แปดพันสองร้อย ดูดิทุกคน ไอ้เกมนี้มันโหดมากทุกคน ไอ้เชี่ยคุณสามารถแตกหมื่นโคตรโหด เชี่ยเกมโคตรดีเลยทุกคนไปลองเล่นดูนะครับผมเชิญลิงก์มาให้ได้ลองด้านล่างนะทุกคน เชื่อมันเป็นเกมดีมากเลยเดี๋ยวผมนะผมว่ามันมีสิทธิ์ เข้ามาเป็น top five นะทุกคนของดวงใจนะ <laughs> ดวงใจลัคกี้นะครับ คูณเก้าแล้วครับขอให้จ่ายอ่ะเพื่อน โอ้โหโอเคไม่เป็นไรไม่จ่ายก็เก็บ สะสมตัวคูณไป โอเคครับคูณสิบสองแล้วทุกคนบันเทิงอ่ะผมบอกเลยถ้าตัวแพงลงบันเทิงดูดิดูดิ เท่าไหร่สองพันแปดดูดิ ไอเชี่ยโคตรแพงคน เราควรเพิ่มทีละสามนะครับ อ๋อมันก็มีค่าเท่ากันนะ เพราะมันใช้สามตัวก็เพิ่มทีละสามก็ถูกแล้วนะทุกคน แค่มันจะปลดล็อกเป็นขั้นๆไปเฉยๆนะไม่มีอะไรมาก คูณสิบแปดละ โอ้โหไอ้เหี้ยคูณอย่างเดียวไม่จ่ายเลยเพื่อน จ่ายโอเคสามสิบห้าคูณสิบแปดดอกใหญ่ทุกคนดูดิ ดูดิ ไอ้เหี้ยเกมแม่งอย่างดี เกมดีมากทุกคน เฮ้ยวายวายวายสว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 ย สวยสวย อีกตัวเดียวเพื่อนโอ้ยเชี่ยไก่นะสองรอบ มาหน่อยมาหน่อย โอ้โหไม่มาไม่เป็นไรครับวายจ่ายมีไหมโอกาสที่สอง โอกาสที่สอง โอ้โหเชี่ยวายมาอีกแล้วไม่เป็นไรครับ <laughs> ไอเชี่ยจะเอา free spin แม่งให้วายกูมา โอ้โหวายมาอีกแล้ว โอ้โหรอบนี้ไม่จ่ายแล้วทุกคน ไอเชี่ยมาหน้าคุณสามสิบเหรอ จะบอกนะให้พันห้าคูณสามสิบอะ ไอ้เหี้ย What the fuck ไอ้เชี่ยเกมแม่งอย่างโง่ทุกคน ไอ้เชี่ยมาคูณสามสิบแล้วตัวแดงจ่ายทุกคนไอ้เชี่ย ช็อกครับทุกคน ไม่เคยเจอเกมไหนจ่ายโหดขนาดนี้นะทุกคนคือมันไม่ได้มาแบบหวือหวามันมาแบบ มาแบบเนิบๆทุกคนแล้วตัวคูณแม่งรอเซตหย่ออยู่ข้างบนนะ <laughs> ดูดิคุณตอนที่สามรอจ้องจะเล่นคนอยู่นะครับ ไอ้เชี่ย what the fuck ไอ้เชี่ย ยี่สิบหมุนทุกคนหนึ่งแสนเก้าหมื่นไอ้เชี่ยกูไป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 กูไม่อยู่ โอ้โห what the fuck ไอ้เชี่ยทุกคนผมไม่อยู่แล้วทุกคนโอ้โห โอ้ช็อกจริงทุกคน Amazing Thailand โอ้โหผมไปแล้วทุกคนผมไม่อยู่นะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนอยากเล่นเกมอะไรขอเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งให้ด้วยนะทุกคน ก็กลับมาจัดซ้ำแน่นอนทุกคนเกมดีอย่างนี้เราจะพลาดได้ไงล่ะครับ คราวนี้ขอลาไปก่อนครับคราวนี้ขอลาไปก่อนอ่าใช่พูด <laughs> พูดซ้ำเฉย <laughs> เป็นลูปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ